สวัสดีค่ะ ช่วง G-Arvee สัญจรเช่นเคยค่ะ พบกับวรพศรสศิโรจน์โสพลค่ะ สอนอยู่ในช่วงสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ตอนนี้อยู่บ้านเกาะกระเจียวนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก อยู่กับคุณแม่สำลีค่ะ สวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดี
คุณแม่คะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ที่หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้านะคะ ย่างเจ็ดสิบคุณแม่ขาก่อนที่จะเริ่มทานอาหารเสริมตัวเนี้ยกล่อง G-Arvee อันเนี้ยค่ะ คุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อ มีเขาเรียกอะไรนะพูดพูดจาได้นิดหน่อย
อ๋อ คุณแม่
แล้วก็
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบ
อื
แล้วก็
ม
พูด
พูดไม่ได้
พูด
เดินไม่ได้
เดินเดินก็ ขาหนึ่ง
ไม่มีแรงใช่ไหม
ไม่มีแรง
อ๋อ
ฮะ
ก็คืออาการนี้เกิดมาจากเส้นเลือดในสมองตีบ
อ่า
ทำให้เราพูดได้ช้าลง แล้วก็เดินไม่สะไม่ถนัด
อ่า
ไม่สะดวก
อ่า
คุณคุณแม่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ่า เป็นมา สองปี
อ๋อสองปี
สองปี ออกจากงานได้ปีได้ปีหนึ่ง
ค่ะ เมื่อก่อนคุณแม่
สอนหนังสือ
อ๋อ คุณแม่เป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็หลังจากที่เกษียณอายุนะคะ
ไม่ถึงเกษียณ ออกก่อนสองปี
อ๋อ อ๋อ คุณแม่ early นะคะ
อ่ะ
ออกก่อนสองปี
มา ออกออกก่อนออกเองอ่ะ
อ๋อ สองปี
อ่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากคุณแม่ทาน G-Arvee เป็นยังไงบ้างคุณแม่
ก็ ดีขึ้น
อืม
แข็งแรงขึ้น
เดินได้สะดวกขึ้น
เดินได้สะดวกขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่น้องสอนเคยเจอคุณแม่ก่อนหน้านี้ คุณแม่จะพูดช้ากว่านี้ใช่ไหมคะ
พูดจาคนนี้
ตอนนี้คุณแม่พูดได้เร็วขึ้นนะคะ พูดได้เยอะขึ้น
อ่า อ่า
นะคะ
อ่า
คุณแม่ทานมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ทานมา ปีเกือบปีละ
อืม
ปี เกือบปริญญาเนี่ย
อืม
อ่า
ทานมาประมาณ
เกือบ
ประมาณหนึ่งเดือนนะ
เกือบปีเกือบปี
อ๋อ ค่ะ
คือพอมาเรียนเนี่ย
อื
อ่า
ม นะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณแม่ได้รับก็คือ ตอนนี้คือคุณแม่พูดได้เยอะขึ้น แล้วก็ขยับแขน ขยับขาได้มากขึ้นนะคะ
ได้ นะ
ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นนะคะ นี่คือผลลัพธ์จาก
อ่า
G-Arvee กล่องนี้แหละค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ คุณแม่ขาฝากอีกนิดหน่อยนะคะ ให้กับ คนที่อยู่ทางบ้านที่กำลังฟังเราสองคนคุยอยู่ในขณะนี้พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับ
อืม
G-Arvee ค่ะ
อ๋อ ให้เชื่อใจเยี่ยเอาวี
จ้ะ
จะให้ความสุขกับท่าน
อืม
ในเมื่อท่านรับประทานเข้าไปแต่ต้องให้สม่ำเสมอ
อืม
ตอน แรกๆก็ ต้องทานเยอะหน่อย
อืม
พอ ตอนปลายๆก็ อย่างต่ำหนึ่งเม็ด
ลด อืม ลดลงนะคะ
ค่ะ
นะคะ คุณแม่บอกว่าในช่วงแรกของการรับประทานให้ทานเยอะๆหน่อยนะคะ แต่พอแข็งแรงดีแล้วก็ลดลงมาได้ อาจจะเหลือแค่วันละเม็ดเท่านั้นเอง ตอนนี้คุณแม่กับอาจารย์ดำนะคะทานมาน่าจะเกือบเกือบร้อยกล่องแล้วมั้งคะ
อืม
<laughs> ทานด้วย
ร้อยกว่า
ร้อยกว่ากล่องนะคะ ทานด้วยแจกด้วยนะคะ แนะนำคนข้างบ้านด้วยนะคะ วรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
คุณแม่สำลีมากๆเลยนะหกสิบเก้าแล้วนะคะ แข็งแรงมากนะคะ แล้วจะแข็งแรงแบบนี้ค่ะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หลังจากที่ได้ทาน G-Arvee แล้ว วันนี้น้องสอนแล้วก็คุณแม่สำลีนะคะ ที่อยู่บ้านเกาะกระเจียวนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ